วันนี้จะมาสอน
ฟังก่อนเลย
อ่ะฟังฟังฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อนสาวสาวสามคนฟังก่อน อ่ะวันนี้มาสอนเรื่องไวยากรณ์จะเป็นไวยากรณ์เรื่องใจใจจะแปลว่าอยู่ แปลว่าที่หรือตั้งอยู่ที่
เราซื้อเราชื่อไม่ตอนที่เราชื่อลบอันที่เราชื่อเขียนอันเล็กๆไว้ข้างบนน่ะแล้วเราชื่อก็ลบ
โอเคอ่ะใจตัวนี้จะแปลว่าอยู่ที่หรือว่าตั้งอยู่ที่อ่ะตัวตัวอย่างแรกก็คือ我住在北京ฉันอาศัยอยู่เป่ยจิงหรือปักกิ่งอ่ะ จูตัวนี้ก็จะแปลว่า อยู่เหมือนกัน แต่มันจะแปลโดย หลักๆก็คือจะแปลว่าอาศัย ก็จะใช้กับใจอยู่ก็เช่นแบบเขาอยู่ปักปักกิ่งถาวรอะไรอย่างนี้ก็ใช้คำว่าจูใจใช้รวมกันได้
จู่ทำไม
อ่ะคำนี้บอกว่ามันเป็นคำระหว่างกลางบอกความสัมพันธ์ของวอกับเป่ยจิงเกี่ยวกับตำแหน่ง อ่ะส่วนต่อมา จะเป็นแบบว่าสถานีกับโรงเรียน เช่น หัวเชอจ้านใต้เฉวยเซี่ยว เชียนเอเฉียนแม่แปลว่าสถานีรถไฟตั้งอยู่หน้าโรงเรียน อ่ะตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันกับตัวแรกก็คือ เป็นความเอ่อเป็นคำระหว่างกลางบอกความสัมพันธ์ระหว่างหัวเชอจ้านกับเฉวยเซี่ยว อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวจะให้แต่ง ง่ายๆมาหนึ่งประโยค ไม่ต้องใช้คำว่าจูก็ได้ เช่น我在我在学校ฉันอยู่โรงเรียน อย่างนี้คนละหนึ่งประโยคโอเคไหม
โอเค
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะให้อ่านประโยคพร้อมกันสองอัน อ่ะ我住在北京
我住在
我住在北京，
北京
ฉันอาศัยอยู่ปักกิ่ง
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 火车站在学校
我住在
前
学校前面
อ่ะโอเค อ่ะ在แปลว่าอะไร
อยู่อยู่
อยู่
โอเคเก่งมาก แล้วจูล่ะ
อยู่
อาศัย อาศัยเก่งมากโอเค เก่งมาก